คุณชุติมาเพชรมาลัยนะคะ ถามเข็มมาว่าอยากรู้วิธีใช้ 습니다กับ 입 입니다นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการลงท้ายประโยคสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาเกาหลีแบบจริงจัง
Hello. Wow.
여러분 안녕하세요 KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ ทุกคนคะในถามได้ตอบได้ อี พี นี้เราจะมาทยอยตอบคำถามกันเหมือนเดิม แล้วก็หลายๆคนที่กำลังคอมเมนต์เข้ามานะคะคำถามเดี๋ยวเข็มกำลังรวบรวมอยู่นะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆตอบกันไปทีละคำถามเนาะเราจะได้เอ่อค่อยๆเรียนรู้กันไปโอเคในวันนี้นะคะเข็มได้คำถามจากเพื่อนนะคะ คุณชุติมาเพชรมาลัยอ่ะคุณชุติมาเพชรมาลัยนะคะ ถามเข็มมาว่าอยากรู้วิธีใช้ 습니다กับ 입 입니다นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการลงท้ายประโยคสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาเกาหลีแบบจริงจัง เดี๋ยวเข็มขอเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วสองคำนี้มันออกเสียงว่ายังไงอืมอันแรกเลยนะคะก็คือ 습니다 อันแรกเลยนะคะทุกคนก็คือ 습니다 มันเขียนว่าสึบนิดา มันสะกดด้วยพีอึบใช่ป่ะ ทีนี้ทุกคนก็จะถามเข็มว่าทำไมมันออกเสียงว่าซึมล่ะซึมล่ะ จริงๆมันเป็นสึบไม่ใช่หรอ มันเป็นพีอึบนี่ จริงๆแล้วนะคะ อันนี้มันเกิดจากกฎการออกเสียงในภาษาเกาหลี ซึ่งถ้าทุกคนเรียนไปเรื่อยๆ เรียนภาษาเกาหลีไปเรื่อยๆเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จะเจอกฎการออกเสียง ซึ่งกฎนี้แหละมันจะทำให้เราออกเสียงใกล้เคียงกับคนเกาหลีมากที่สุดค่ะทุกคน ทีนี้ไอ้คำว่า습니다กับ 입니다เนี่ยทำไมไม่เป็นสึบ습니다กับ 입니다ทำไมไม่ทำไมถึงกลายเป็น습니다กับ 입니다ได้ เพราะว่าพีอึบเมื่อเจอกับนีอึนตัวเสียงพีอึบเนี่ยจะกล่อนกลายเป็นเสียงมีอึมนั่นเองค่ะทุกคน มันจึงกลายเป็น습니다 합니다 입니다แบบนี้นะคะ มันจึงกลายเป็นมีอึมเป็นเสียงมอม้าเนาะอ่ะผ่านเรื่องเสียงไปแล้วนะคะ เข็มขอเล่าให้ฟังก่อนว่า จริงๆแล้วการลงท้ายประโยค รูป습니다กับ 입니다เนี่ยเป็นการลงท้ายสุภาพแล้วก็เป็นทางการอืมใช้ทั่วไปนะคะ แต่ว่ารูปโยอาจจะใช้เยอะกว่า บางคนอาจจะใช้สลับกันอืมใช้สลับกันก็ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น สิ่งที่เหมือนกันของสองอันนี้ของ습니다กับ 입니다นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสองอันเนี้ยเป็นรูปประโยคที่ลงท้ายประโยคบอกเล่าทั้งคู่นะคะ ทั้งคู่ เวลาที่เราต้องการจะพูดประโยคบอกเล่าหรือพูดอะไรเฉยๆอ่ะเราใช้습니다หรือ 입니다ได้เป็นรูปบอกเล่านั่นเอง ทีนี้ความต่างบ้างนะคะ습니다เราจะใช้กับคำกริยา ส่วน 입니다นะคะ เราจะใช้กับคำนามถ้าจะเริ่มให้ง่ายก็เริ่มที่ 입니다กันก่อนดีกว่า 입니다เนี่ยเป็นไวยากรณ์ลงตามท้ายคำนาม สมมุติเราบอกว่า저는 민지입니다 มินจีเป็นชื่อคนใช่ไหมคะ มินจีเป็นคำนามดังนั้นจึงใช้ 입니다หรือ 이것이 마이크입니다เห็นไหมก็เป็นไมค์ใช่ป่ะไม이것이 노트북입니다ก็เป็นโน้ตบุ๊กใส่ 입니다เข้าไปได้เลยนะคะ ใช้กับคำนาม ถัดมาอย่างที่สองนะคะ습니다หรือ피읍니다 습니다หรือ피읍니다เนี่ยมันจะใช้สองแบบด้วยกัน คือลงท้ายคำกริยาก็จริง แต่แยกเป็นสองแบบ คือถ้าคำกริยามีตัวสะกด เราจะใช้습니다ตัดดาออกใช้습니다ได้เลย เช่น먹다 먹다ที่แปลว่ากินใช่ไหมทุกคน 먹다เนี่ยเวลาเราใช้เราจะตัดดาออกเสมอ ตัดดาออกเสร็จแล้ว먹다เนี่ยมีตัวสะกดดังนั้นจึงใช้습니다 습니다จึงกลายเป็น먹습니다 먹습니다 กลายเป็นกินค่ะ กินครับ แบบนี้ใช่ไหมคะ อย่างที่สอง ถ้าคำกริยาไม่มีตัวสะกด เราจะใช้ 비읍니다 ใช้ยังไง วิธีใช้อย่างเช่น เรามีคำศัพท์คำว่า 가다 ที่แปลว่าไป 가다 เวลาดูนะ ตัดดาทิ้ง แล้วก็ดูว่าคำว่า 가 มีตัวสะกดไหม ดูปุ๊บนะคะ เอ๊ะ 가 ไม่มีตัวสะกดนี่นานะคะ จึงใช้ 비읍니다 โดยการที่เอา 비읍 ที่บอกเนี่ย เป็นรูปไวยากรณ์เนี่ย ใส่เข้าไปเป็นตัวสะกดเลย กลายเป็น 갑니다 갑니다 แบบนี้ เออ กลายเป็น 갑니다 วิธีการใช้สองอันนี้ต้องจำนะคะ ว่าอันไหนเป็น 습니다 อันไหนเป็น 갑니다 เพราะฉะนั้นภาษาเกาหลีเนี่ยเขาจะ sensitive เรื่องมีตัวสะกดไหม หรือไม่มีตัวสะกดแบบนี้นะคะ ต้องระวังนะเวลาใช้คำกริยาหรือว่าใช้กับรูปไวยากรณ์ต่างๆ ดูด้วยว่ามีคำกริยาไหม อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะชินเองว่า อ๋อ มีคำกริยาใช้อันนี้ ไม่มีคำกริยาใช้อันนี้ เดี๋ยวชิน เดี๋ยวชินมาเองนะคะ เข็มขอยกตัวอย่างประโยคแล้วกันเนาะ อย่างเช่น เอ่อ เมื่อกี้ 습니다 เราเจอประโยคตัวอย่างมาแล้ว เช่น 먹습니다 갑니다 옵니다 공부합니다 ใช่ป่ะ 공부합니다 มีอะไรอีกอะ 듣습니다 อืม พวกนี้จะเป็นคำกริยาทั้งสิ้น ทีนี้เรามาดู 입니다 บ้าง เช่น KHEM KOREA 입니다 ใช่ป่ะ เอ่อ 저는 학생입니다 태국 사람입니다 วิธีการใช้สองอันนี้นะคะ ก็มีความแตกต่างกันแบบนี้ แล้วก็เลือกใช้ให้ถูกต้อง จริงๆแล้วถ้าใครเริ่มเรียนไวยากรณ์พื้นฐานภาษาเกาหลีเนี่ย จะเจอการลงท้ายประโยคแบบนี้เป็นไวยากรณ์ต้นๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวได้เรียนพร้อมกันแน่นอน สรุปนะคะ 습니다 หรือ 비읍니다 เนี่ยใช้กับคำกริยา แล้วก็ 입니다 เนี่ยใช้กับคำนาม โอเคไหมทุกคน อันนี้เราก็จะไม่สับสนแล้วเนาะ แล้วก็ทั้งสองอันนี้เป็นรูปสุภาพเป็นทางการทั้งคู่ แล้วก็เป็นประโยคบอกเล่าทั้งคู่นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกเข็มไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข็มจะเอามาทำเป็นคลิปง่ายๆ ฟังง่ายๆตอบแบบนี้ให้อีกเนาะ เออ โอเค ถ้างั้นวันนี้เข็มไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อันยอง